แม่เนี่ยน้ำที่แม่จะเอา
เอามาแม่มันยังไม่มีเงินกินข้าวนะลูกมา
โอ้ยแม่ สมน้ำหน้าอยากมาขัดขวางนี่นะ
Z22เขาโดนรถชนตายคาที่เลยค่ะป้าแก้ว
Z22
แม่จ๋าหนูขอโทษ
Z22 ลูกตื่นได้แล้ว
ตื่นตอนแล้วจะนอน
นี่มันจะสายแล้วนะลูกข้าวปลาไม่ได้กินในตอนเช้าเนี่ยเราตื่นแล้ว
โอ๊ย ไม่เอาจะนอนจะนอน
ตื่นแม่บอกให้ตื่นไงลูก
โอ๊ยแม่ อย่ามายุ่งนะคนจะนอนเนี่ยง่วงจะตายแล้ว
Z22ลูกตื่นแล้ววันโรงเรียนลูก
โอ้ยอะไรของแม่เนี่ยน่ารำคาญตื่นก็ตื่นรีบไป
แม่ทำกับข้าวมาข้างล่างนะลูกนะอย่าลืมกินด้วย ลูกใช้ไม่ได้เลยเนี่ย
เป็นไรอะ22ดูเซ็งๆนะวันเนี้ย
ก็อยู่บ้านน่ะแม่น่ะบ่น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 ฉันตลอดเวลาน่ะสิแถมยังใช้ทำงานบ้านทำนู่นนั่นนี่ซักผ้าอีกน่ารำคาญจะตาย ฉันน่ะไม่อยากมีแม่เลยมีแล้วก็ต้องมาคอยเนี่ยช่วยงานเขา
อุ๊ย22ทำไมเธอพูดอย่างนั้นกับแม่ล่ะแม่เขาก็คงเหนื่อยอะเขาต้องทำงานบ้านคนเดียวนี่นาเธอก็เอาใจเขาหน่อยสิเขาอุตส่าห์ดูแลเธอมาตั้งนานนะ
ถ้ามีแม่แล้วจะโดนใช้ทำงานบ้านอย่างนี้นะให้แม่อะตายตายไปเลยตายตายไปเลยดีกว่าอยู่คนเดียวสบายจะตายไม่ต้องทำอะไร
ว้ายแล้วZ22ทำไมเธอพูดกับแม่แบบนั้นล่ะไม่ได้นะเขาแช่งพ่อแม่อะระวังตายไปจะกลายเป็นเปรตนะกลายเป็นเปรตนะไม่ดี
ไม่กลัวหรอกเป็ดอะไม่มีจริงหรอก
โอ้ย งานบ้านทำทุกวันเลยเนี่ย มีลูกก็ไม่ช่วยสักอย่างเลยต้องมาทำคนเดียวอีกเลี้ยงมาจนหมาเลียตูดไม่ถึงอยู่แล้ว โอ้ย หลังก็ไม่ดีแล้วโอ้ย
โอ้ยเปิดเทอมวันแรกเหนื่อยจังเลย แอร์เย็นๆโอ๊ยอะไรเนี่ยแม่
เอาขาขึ้นบนโต๊ะได้ยังไงลูก
ก็นั่งแบบ
ใครสั่งใครสอนเนี่ยมันต้องไว้กินข้าวนะไม่ใช่ไว้ที่เท้า
โอ้ยแล้วนั่งแบบนี้มันสบาย
สบายเลยเอาลงไปเดี๋ยวนี้แม่เพิ่งเช็ดโต๊ะไปเมื่อกี้เนี่ย
คนเพิ่งกลับจากโรงเรียนมาเหนื่อยๆแม่ก็แค่บ่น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 อยู่นั่นแหละ
โอ้ยแม่ก็เหนื่อยเหมือนกันจะทำงานแต่เช้าแล้วเนี่ยนี่ก็เย็นแล้ว หาน้ำหาท่าให้แม่กินหน่อยได้ไหม
โหยแม่หิวแม่ก็ไปหาเองนี่นู่นน่ะในครัว
แม่ปวดหลังวันนี้แม่ลุกไม่ไหวเลยเนี่ยลูก ไปให้แม่หน่อยนะแม่ลุกไม่ไหวจริงๆเนี่ย
โอ้ยแม่นี่มันน่ารำคาญจริงเลย
มีลูกก็ใช้ไม่ได้เลย
เพิ่งกลับจากโรงเรียนมาแท้ๆก็โดนใช้ใช้ใช้ น่าเบื่อ มีแม่แบบนี้นะไม่ต้องมียังดีกว่าอยู่คนเดียวสบายกว่าตั้งเยอะนะแม่เนี่ยน้ำที่แม่จะเอา <laughs> สมน้ำหน้าอยากมาใช้เราดีนัก ปล่อยให้นอนอยู่นั่นแหละเล่นเกมดีกว่า โอ้ย แม่เนี่ยอ่อนแอจังเลยนะดูสิโดนของแค่เนี้ยก็ต้องมาเจ็บเจ็บป่วยป่วยอ่อนแอ เนี่ยเพราะว่าต้องมาดูแลแม่เนี่ยเลยอดไปเที่ยวกับแฟนเลยเนี่ยแม่รู้ไหมแม่เนี่ยภาระจริงๆเลยเนี่ย
แฟน หมายถึงเป้เหรอ
ก็ใช่นะสิก็มีอยู่คนเดียวแหละ
จะไปคบกับมันทำไมแม่บอกแล้วว่าอย่าไปคบมันเป็นคนไม่ดีนะมันขี้ขโมย ชาวบ้านเขาบอกทุกคนแหละว่าเนี่ยมันขี้ขโมยขโมยบ้านทุกหลังเลยเนี่ย
ไม่เห็นจะเป็นอย่างนั้นเลยเขาอยู่กับหนูเขาก็ดูแลดีจะตาย
โอ้ที่รัก
ตัวเองมาแล้วเหรอ
เราไปเที่ยวกันเถอะ
เฮ้ยแต่ว่าเราไม่มีเงินน่ะ
เออ ที่รัก เอาโทรศัพท์แม่ไปขายสิ มีตั้ง2 เครื่องแน่
โอ้ยดีเลยดีเลยเนี่ยเอาไปขายสองเครื่องนี้นะคงจะได้เป็นหมื่นนะ แต่ว่านี่
ลูกจะเอามือถือแม่ไปไหนเนี่ยฮะ
ก็เนี่ยจะไปเที่ยวกับเป้ไม่มีเงินจะเอาไปขายสิแม่แม่ไม่ต้องมายุ่ง
แต่ทำตัวเหมือนไม่ดีเหมือนเป้สิ
แม่มงกุฎนี้ก็ด้วยหนูขอแล้วกันนะคงจะได้หลายแสนเลยอะ
ที่บ้านเราก็ไม่มีอะไรกินสิลูก เอามาแม่มันจะไม่มีเงินกินข้าวนะลูกมามา
โอ้ยแม่
อ้าวอ้าว
สมน้ำหน้าอยากมาขัดขวางนี่นะตัวเองเราเอาไปขายกันเถอะ
ไปครับ
ลูกลูกอย่า
โอ้ยแม่
มันเป็นเงินค่าเช่าบ้านทั้งเดือนแล้วโอ๊ย
เออ
โอ๊ยลูก เอาคืนมา
เรารีบไปกันเถอะ
ไปกันเถอะตัวเองไป
ไม่นะอย่าทำแบบนี้นั่นมันเงินทั้งเดือนเลยนะ
ไปเลยตัวเอง
เฮ้ย ที่รักดูสิรถคันหน้านั่นน่ะ ขับโคตรช้า
แซงเลยตัวเอง
โอเคโอเค โอ้ย ที่รัก ที่รัก เฮ้ยมันตายแล้วนี่ เรารีบหนีกันดีกว่า
เฮ้ย ดึกแล้วเนี่ยตี 2กว่าแล้วนะทำไมZ22ไม่กลับมาอีกเนี่ย
ป้าแก้วป้าแก้วป้าแก้วอยู่บ้านไหมคะ
อยู่จ้ะลูกเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ป้าแก้วคะป้าแก้ว ป้าแก้ว
เฮ้ยอะไรลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
คือ ป้าแก้วป้าแก้ว ทำใจดีๆไว้นะคะคือว่า22อะค่ะZ22 Z22 เขา
เขาทำไมลูกเขาทำไมเขาทำไมZ22ทำไม
เขาออกไปขับรถกับเป้แล้วก็รถโดนรถชนตายคาที่เลยค่ะป้าแก้ว
Z22มันเรื่องจริงเหรอลูก
จริงค่ะ
ไม่ได้โกหกแม่ใช่ไหม
ไม่ได้โกหกค่ะ
Z22ทำไมไม่หาZ22อะลูก
แม่จ๋าหนูขอโทษ หนูทรมานช่วยหนูด้วย
นี่มันเสียงZ22นี่ นั่นลูกเหรอ แม่ให้อภัยหนูทุกอย่างเลยZ22แม่อโหสิกรรมให้หนูนะลูกZ22ถ้าชาติหน้ามีจริงอ่ะ แม่อยากให้ลูกเกิดมาเป็นลูกของแม่อีกครั้งหนึ่งแม่จะเลี้ยงลูกให้ดีกว่านี้Z22